ธรรมบัญญัติที่เราต้องถือรักษาคือพันธสัญญาใหม่ ไม่ใช่ธรรมบัญญัติของโมเสส วันนี้เราจะดูกันในยากอบบทที่ 4 ข้อ 11 ถึง 12 และบทที่ 2 ข้อ 12 โอเค ยากอบเป็นพระคัมภีร์เล่มหนึ่งที่มีความเข้าใจผิดมากที่สุด วันนี้เราจะดูจากพระคัมภีร์เพื่อจะเอาความเข้าใจผิดออกไป เพื่อจะมีพื้นฐานที่เข้มแข็ง ในพระวจนะคำของพระเจ้า สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อ เราอยู่ในช่วงของการครอบครองแบบกษัตริย์ ด้วยการเข้าใจว่าธรรมบัญญัติเป็นบทเฉพาะกาล คือพระเจ้าตั้งธรรมบัญญัติไว้หลังจากมีพันธสัญญาอับราฮัม โอเค เป็นบทเฉพาะกาลที่รอ พงพันธุ์มา ก่อนที่พงพันธุ์จะมาพระเจ้าให้มีบทเฉพาะกาลเพื่อเป็นบทหมายถึงธรรมบัญญัติเป็นบทเฉพาะกาลแล้วเมื่อพงพันธุ์มาแล้วพงพันธุ์คือใครคือพระเยซูคริสต์และคนที่เป็นหนึ่งเดียวกันกับพงเมื่อถึงเวลานั้น คนที่เป็นพงพันธุ์นั้นจะมีธรรมบัญญัติเขียนไว้ตัวในตัวของเขาโอเคตามที่ ฮีบรูบทที่ 80 แล้วก็เยเรมีย์บทที่31พูดแล้วเมื่อคนเนี่ยมาถึงการที่มีธรรมบัญญัติอยู่ภายในธรรมบัญญัติภายนอกที่เขียนที่แผ่นดินก็ยกเลิกไปโอเคเอาล่ะให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้าดูความเข้าใจเรื่องนี้กัน ในยากอบบทที่4ข้อ11บอกว่าพี่น้องเอ๋ย โอเค อย่ากล่าวร้ายกันละกัน คนที่กล่าวร้ายพี่น้องหรือตัดสินพี่น้องของตนก็กล่าวร้ายธรรมบัญญัติและตัดสินธรรมบัญญัติ ถ้าท่านตัดสินธรรมบัญญัติท่านก็ไม่ใช่เป็นผู้ที่ประพฤติตามธรรมบัญญัติแต่เป็นผู้ตัดสินให้เราดูไปก่อนเดี๋ยวโอเค เอางี้แล้วกันถามว่าจริงๆแล้วในตอนนี้ ผู้เขียนบอกให้เราเชื่อฟังธรรมบัญญัติใช่ไหมคำตอบคือไม่ใช่ดูดีๆนะครับหลังจากนั้นเนี่ยข้อ12เนี่ยบอกว่าผู้ที่ตั้งธรรมบัญญัติและผู้ที่ตัดสิน มีแต่เพียงองค์เดียวผู้ทรงสามารถช่วยให้รอดหรือทำลายได้แต่ท่านเป็นใครถึงได้ตัดสินเพื่อนบ้านของท่าน คือถ้าเราดูอย่างนี้ดูเหมือนกับว่า หมายถึงว่า ยากอบกำลังสอนให้กลับไปทำตามธรรมบัญญัติใช่ไหมซึ่งจริงๆไม่ใช่ เพราะว่าตามที่1ทิโมธีบทที่1ข้อ8ข้อ9บอก เปาโลให้หลักการชัดเจนว่าธรรมบัญญัติไม่ได้มีไว้สำหรับคนชอบธรรมผู้เชื่อเป็นคนชอบธรรมฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้เชื่อกลับไปทำตามธรรมบัญญัติในแง่ของ การมีสิทธิอำนาจจงอย่า เขากำลังทำผิดและจริงๆมันคือการเล่นล่วงประเวณีหรือเล่นชู้ถ้าอย่างนั้นจริงๆแล้วยากอบกำลังพูดถึงอะไรดูนะครับในยากอบบทที่2ข้อ14ซึ่งมาก่อนบทนี้บอกว่า เช่นนั้นแหละพวกท่านจงพูดและทำเหมือนอย่างคนที่จะถูกพิพากษาด้วยธรรมบัญญัติแห่งเสรีภาพพี่น้องเห็นยังในตอนนี้พูดถึงธรรมบัญญัติพูดถึงการถูกพิพากษาเหมือนกับที่ยากอบบทที่4พูดซึ่งจริงๆถามว่าธรรมบัญญัติแห่งเสรีภาพคืออะไร แน่นอนธรรมบัญญัติแห่งเสรีภาพไม่ใช่ธรรมบัญญัติของโมเสส โอเคตามที่ผมบอกแล้วเมื่อวานแต่เป็นพันธสัญญาใหม่พันธสัญญาใหม่เนี่ยเป็นธรรมบัญญัติแห่งเสรีภาพโอเค ในขณะที่ธรรมบัญญัติของโมเสสเนี่ยแน่นอนเป็นเรื่องของการเป็นทาสกาลาเทียบทที่3พูดชัดการกลับไปที่ธรรมบัญญัติโอเคเปาโลบอกคือการกลับไปเป็นทาสฉะนั้นธรรมบัญญัติแห่งเสรีภาพจริงๆคือพันธสัญญาใหม่ซึ่ง โอเคซึ่งผู้ที่เชื่อนั้นจะมีธรรมบัญญัติเนี่ยเขียนอยู่ในวิญญาณของเขา ตามที่ฮีบรูบทที่8 10แล้วก็เยรมีย์ 31พูดโอเคฉะนั้นเรามาดูกัน ฉะนั้นเมื่อยากอบกำลังพูดว่าพี่น้องเอ๋ยอย่ากล่าวร้ายกันละกันคนที่กล่าวร้ายพี่น้องหรือตัดสินพี่น้องก็กล่าวร้ายธรรมบัญญัติ หมายถึงพันธสัญญาใหม่ไม่ใช่ธรรมบัญญัติโมเสสและตัดสิน โอเคพันธสัญญาใหม่ พี่น้องเห็นยัง ซึ่งจริงๆถามว่าแล้วจริงๆแล้วพันธสัญญาใหม่ ธรรมบัญญัติที่ว่าคืออะไรเมื่อดูจากยอห์นบทที่13ข้อ34ถึง35คือเรื่องความรักครับ ฉะนั้นพี่น้องเห็นยังถ้าในที่สุดแล้วพี่น้อง กล่าวร้ายหรือตัดสินพี่น้องเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือพี่น้องกำลังกล่าวร้ายและตัดสินธรรมบัญญัติเพราะอะไรเพราะธรรมบัญญัติสอนให้รักไงแต่พี่น้องไม่รักพี่น้องไปกล่าวร้ายไปตัดสินพี่น้องพี่น้องก็กำลังกล่าวร้ายและตัดสินธรรมบัญญัติว่าธรรมบัญญัติไม่ดีไม่ถูกต้องซึ่ง ไม่ควรโอเคเพราะนี้และที่สำคัญคือพระคัมภีร์บอกว่ามีคนเดียวที่เป็นคนที่จะตัดสิน ซึ่งเมื่อเราดูจากข้อ12คือพระเจ้าฉะนั้นถ้าพี่น้องเนี่ยแทนที่จะรัก พี่น้องไปกล่าวร้ายตัดสิน พี่น้องก็กำลังกล่าวร้ายแล้วตัดสินธรรมบัญญัติแล้วก็ทำหน้าที่เหมือนตัวเองเป็นพระเจ้า อย่าหาทำโอเค ฉะนั้นข้อสรุปเหมือนเดิมครับถามว่าจริงๆแล้ว ยากอบเขียนว่าเราจำเป็นจะต้องทำตามธรรมบัญญัติใช่ไหมคำตอบคือไม่ โอเคไม่ใช่ธรรมบัญญัติของโมเสสธรรมบัญญัติที่เราต้องทำตามคือธรรมบัญญัติของพันธสัญญาใหม่ ซึ่งเป็นธรรมบัญญัติที่จริงๆแล้วเขียนไว้ในวิญญาณของเรา เข้าใจชัดเจนนะซึ่งธรรมบัญญัติที่ว่านี้คือธรรมบัญญัติแห่งเสรีภาพส่วน ธรรมบัญญัติของโมเสสนั้นมันเป็นธรรมบัญญัติของการเป็นทาสอันนั้นเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ปุ๊บ เราไม่ต้องกลับไปทำตาม โอเคเราหลุดออกมา ธรรมบัญญัติไม่มีผลไม่มีอิทธิพล จงอย่าหรือเป็นกฎหมายในชีวิตของเราต่อไปใครก็ตามที่กลับไปทำคือการล่วงประเวณีอย่าหาทำเอาละพี่น้องที่รักครับ พี่น้องเนี่ยจะครอบครองด้วยการเข้าใจว่าธรรมบัญญัติเป็นบทเฉพาะกาล ฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คนมาเชื่อในพระเยซูคริสต์ธรรมบัญญัติก็บรรลุวัตถุประสงค์ โอเคฉะนั้น เราจะไม่กลับไปทำตามธรรมบัญญัติในแง่ของจงอย่าในการมีสิทธิอำนาจเพราะการทำอย่างนั้นเป็นการทำที่ผิดและการล่วงประเวณีส่วนธรรมบัญญัติที่เราจะเป็นต้องเชื่อฟังก็คือธรรมบัญญัติในพันธสัญญาใหม่นั่นแหละก็คือพันธสัญญาใหม่โอเคเอาละ พี่น้องที่รักให้เราดูมุมซ้าย Love Thailand 111แต่ตามตัว รักประเทศไทย111ภายใน3ปีคือ2028เราตั้งใจที่จะมี2028สำคัญยังไงก็คือครบรอบ200ปีที่โปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทย เราตั้งใจที่จะมีตัวเลข1 3ตัวหนึ่งแรกก็คือมีผู้เชื่อแท้1ล้านคน โอเคผู้เชื่อแท้คือผู้ที่เชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าเสด็จมาบังเกิดมนุษย์เพื่อตายไถ่บาป ใครก็ตามเชื่อในพระองค์ไม่ว่าจะบาปขนาดไหนก็ได้รับการยกโทษบาปทั้งหมดครับ แล้วก็มีศิษยาภิบาล 10,000 คนมีคริสตจักร 10,000 แห่งพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาล1คนดูแล1คริสตจักรมีสมาชิกประมาณ100เราจะจบลงด้วยการมีคริสเตียน1 ล้านคนในปี 2028 แต่ ถ้าเราจะกลับใจใหม่ ถ้าเราจะรู้ว่าธรรมบัญญัติเป็นแค่บทเฉพาะกาลแล้วเมื่อเชื่อแล้วเราจะไม่สอนให้ผู้เชื่อกลับไปที่ธรรมบัญญัติ โอเคในแง่ของการมีสิทธิอำนาจไม่ โอเคผู้เชื่อในพันธสัญญาใหม่อ้างธรรมบัญญัติ ไม่ใช่ ในฐานะ มีสิทธิอำนาจที่เราต้องเชื่อฟังแต่เป็นแค่เงาและการสนับสนุน การใช้ธรรมบัญญัติเป็นแหล่งแห่งสิทธิอำนาจเป็นการใช้ผิด โอเคเป็นการทำให้เกิดการล่วงประเวณีและเล่นชู้ซึ่งอย่าหาทำพี่น้องฟังคำอธิบายมากขึ้นอยู่ที่เม้นแรกโอเคในเม้นแรกผมจะเขียน บทความที่ทำให้พี่น้องรู้ว่ามารซาตานนั้นได้เข้ามาและบิดเบือนและใช้ธรรมบัญญัติอย่างผิด หมายถึงธรรมบัญญัติของโมเสสนะ แล้วก็ทำให้เกิดการล่วงประเวณีและเล่นชู้และจริงๆการกลับไปที่ธรรมบัญญัติมีคลิปอยู่ 2-3 คลิปที่บอกว่าการกลับไปที่ธรรมบัญญัติหลังจากเชื่อพระเจ้าแล้วจริงๆคือการเล่นชู้ให้ไปอ่านดูเอาล่ะพี่น้องที่รักครับ1ที่4โอเคขอบัตรหนึ่ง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 ถ้าพี่น้องได้รับพรสอนขอบัตรหนึ่ง ถ้าพี่น้องได้รับพรจากสิ่งที่ผมสอนผมอยากให้พี่น้องสแกน QR code หรือว่าพร้อมเพย์ และโอนมาบาทหนึ่งอธิษฐานผม1 นาที โอเคแล้วก็ แบ่งปันกดไลค์กดแชร์เปิดดูด้วยกันในครอบครัวเปิดดูด้วยกันในกลุ่มเซลล์เอาให้ศิษยาภิบาลอาจารย์ของคุณฟังโดยเฉพาะสิ่งที่อยู่ใน เม้นแรก โอเคว่า หมายถึงว่าเปิดดูไดอารี่ <coughs> ว่ามารเนี่ยได้บิดเบือนธรรมบัญญัติให้ผิดวัตถุประสงค์ธรรมบัญญัติที่ดีแล้วมาจากพระเจ้าถูกบิดเบือนและทำให้เป็นแหล่งของการล่วงประเวณีและปัญหาสารพัดสารเพ พี่น้องไปดูพี่น้องจะเข้าใจและเข้าใจอุบายมารเพื่อจะหลุดออกมาจากสิ่งเหล่านี้ นะฉะนั้นอย่าลืมถ้าได้รับพรสอนขอบัตรหนึ่งเอาละให้เรามารับมหาสนิทซึ่งแปลว่าสนิทมาก พระกายของพระเยซูคริสต์แตกหักเพื่อเราหายดี เราตายถูกฝังเป็นขึ้นฟื้นขึ้นมาเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์ในนามพระเยซูคริสต์ พระฤทธิ์พูดสิ่งดีเพื่อเรา พี่น้องที่รักครับพระคัมภีร์พูดชัดเจนว่า เรามีชัยชนะอยู่เหนือมารซาตานเพราะพระโลหิตและเพราะคำพยานเพื่อพูดจาให้สอดคล้องโอเคพี่น้องมีชัยชนะทุกอย่างผมปลดปล่อยฤทธานุภาพที่อยู่ในมหาสนิทพี่น้องที่รักครับเปิดดูด้วยกันในกลุ่มเซลล์ในครอบครัวรับมหาสนิทด้วยกัน แล้วก็คุยกันว่าจากสิ่งที่คุณเรียนรู้คุณจะเอาไปใช้ยังไงโอเคอย่าลืม ทุก1 ทุ่มมาฟังคำสอน เสร็จแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ 6:30 นจะมีเพลงนมัสการออก กดฟังและนมัสการโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงของ เพลงนมัสการสไตล์กล่อมก็คือเตรียมพี่น้องสำหรับการนอนพักผ่อนในพระคุณของพระเจ้าเมื่อครบ10คลิปแล้วจะรวมกันให้กลายเป็น1ลิงก์ ผมอยากให้เชิญชวนพี่น้องว่าเป็นเพื่อนร่วมงานกัน อธิษฐานเพื่อผมกดไลค์กดแชร์แบ่งปัน ให้ความจริงเรื่องของพระเจ้าปรากฏเพื่อในที่สุดคริสเตียนจะไม่กลับไปตกอยู่ในอุบายของมารโดยการกลับไปที่ธรรมบัญญัติ เอาละพี่น้องที่รักครับ กดไลค์กดแชร์โอเคกด Subscribe ให้เราพูดพร้อมกันว่าชื่อของฉันขึ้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 นพูดชาโล่มขอพระเจ้าอวยพรให้เกิดผลดีนะเพราะวันที่โอเค อ๋อวันนี้วันที่24เนี่ยพรุ่งนี้25โอเค ผมอวยพรพี่น้องจะเห็นพระคุณ2เท่าความโปรดปราน2เท่าเสียงหัวเราะ2เท่าเห็นหมายสำคัญและการอัศจรรย์เห็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตเอาละให้ทุกคนพูดพร้อมกันว่าชื่อของฉันขึ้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 นพูดชาโลมพระเจ้าอวยพรครับวู้ฮู้อาเมน